ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประมวลนาคนัทชื่อเล่นมวลค่ะ เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยแปด อายุ หกสิบ ปี ภูมิลำเนาเป็นคนบ้านหนองบัวราย เป็นคนที่นี่ค่ะ ค่ะ แต่งงานแล้วนะคะ ยังไม่ได้โสดนะคะ คู่สมรสคุณวิชาญนาคนัทมีลูกสองคนค่ะ คนโตน้องพัชรกรนาคนัทชื่อเล่นบอลเป็นเภสัชกร คนเล็กนางสาวปัณรีนาคนัทน้องดาวเป็นพยาบาลค่ะ ค่ะ ประวัติการศึกษาป หนึ่ง ถึงป เจ็ด เรียนที่โรงเรียนบ้านบุรราชรังสฤษฎิ์ค่ะ มศหนึ่งถึงมศสาม บ้านบุวิทยาสรรค์ มศสี่ถึงมศห้า เรียนที่สุรินทร์ค่ะ โรงเรียนสุรวิทยาคาร หลังจากนั้นก็เรียนปกสสูงที่วิทยาลัยครู จบมาทำงานประมาณสองปี แล้วก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เอกภาษาไทย จบปริญญาตรีที่สุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ประวัติการทำงานนะคะ รับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนครูเมืองวิทยาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่โรงเรียนครูเมือง สิบเอ็ด เดือน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาทำงานที่โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์แห่งนี้ จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวมทั้งหมด สี่สิบ ปีค่ะ เหตุผลที่เลือกมาลงที่บ้านบุวิทยาสรรค์เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ตัวเองเรียน เป็นศิษย์เก่ารุ่นแรกรุ่นหนึ่งของโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ค่ะ เลยต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าเป็นบ้านตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็อยากพัฒนาที่นี่ให้มันเจริญค่ะ ความประทับใจที่อยู่โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ประทับใจทุกอย่างที่เป็นบ้านบุ ที่หลอมรวมเป็นบ้านบุไม่ว่าจะเป็นสถานที่นักเรียนเพื่อนครูแล้วก็ชุมชน เพราะที่นี่ให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อกันเป็นอย่างดี รู้สึกประทับใจมากค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจมากเลยของชีวิตนี้คือได้เกิดมาเป็นครู ได้ทำหน้าที่สอนเด็ก ให้เขาเป็นคนดีของประเทศชาติ เป็นคนดีของครอบครัว นะคะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ภูมิใจมาก สิ่งที่ครูอยากจะฝากกับ น้องๆ และก็นักเรียนทุกคนคือขอให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่เราวาดหวังไว้ มันก็จะประสบผลสำเร็จ โชคดีทุกคนค่ะ
คุณครูสนธยาบานสงค่ะ ชื่อเล่นครูสนนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ ตอนนี้ก็จะ หกสิบ แล้วนะคะ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะ คู่สมรสนายไพฑูรย์บานสง มีบุตรสองคนนะคะ คนโตนางสาวชลินรัตน์บานสง ชื่อเล่นน้องมิ้นค่ะ ส่วนคนเล็กนายณัฐวุฒิบานสง ชื่อเล่นน้องเดียค่ะ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนวัดเทพชุมนุมนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้บ้าน ระดับมัธยมศึกษาตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จบจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ ส่วนในระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ คณะศึกษาศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ วิชาโทสถิติค่ะ ค่ะ หลังจากที่จบการศึกษา ช่วงเดือนมีนา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้สอบบรรจุ แล้วก็ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการ ที่โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์เป็นที่แรกเลยนะคะ ที่ได้มาที่นี่เพราะว่า เป็นโรงเรียนที่ นับจากหาดใหญ่มาถึงนี่เป็นโรงเรียนที่ใกล้ที่สุดค่ะ ตอนเลือกก็จะกางแผนที่เลยนะคะนะดูจากแผนที่เลยว่าโรงเรียนไหนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะเลือกอันนั้น ค่ะ พอได้มาที่นี่ก็ตอนมาก็จะมากันแค่สองคนนะคะ โดยบอกพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องมาส่ง เพราะว่าเดี๋ยวมาดูก่อน พ่อก็บอกว่าให้มาดูก่อน ถ้าอยู่ไม่ได้ให้กลับ ก็เลยมากันแค่สองคนค่ะ แต่พอมาก็จะเกิดความประทับใจก็คือท่านผอ.วิทูลชาวศิรินะคะ ตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ ท่านได้ไปรับถึงศาลากลางจังหวัดนะคะ นะ แล้วก็ได้รับความอบอุ่นมากเลยค่ะ เพราะเหมือนท่าน เหมือนกับพ่อเลยค่ะ เพราะดูแลทุกอย่างเลยตั้งแต่ออกจากศาลากลางมาจนมาถึงโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ นะคะ และอยู่ที่นี่ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ค่ะ รวมระยะเวลาที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีเศษๆนะคะ อายุราชการถ้านับจนถึงวันเกษียณ สามสิบ กันยา ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด ปี สอง เดือนและอีก สาม วันค่ะ ค่ะความประทับใจที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ก็จะประทับใจในทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ร่วมงานที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะทำใดๆนะคะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติกิจกรรม ทั้งในส่วนของครูเองหรือส่วนของนักเรียนทุกคนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่คือการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการ ให้ความรู้อย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ขอฝากคุณครูและนักเรียนทุกท่านนะคะ ให้ เรามุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดและทำทุกๆวันให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชาญสิวไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูผู้ทรงคุณค่า แห่งบ้านบุวิทยาสรรค์ทั้งสองท่าน ในการครบวาระเกษียณอายุราชการ ซึ่งเป็นวิถีทางของข้าราชการที่ดี นั่นคือ การดำรงตนให้อยู่จนครบอายุราชการ ซึ่งประกอบด้วย คุณครูประมวลนาคนัท กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูสนธยาบานสงฆ์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผม ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดดลบันดาลคุ้มครอง ให้คุณครู ประมวลนาคนัทและคุณครูสนธยาบานสงฆ์ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปลอดโรคปลอดภัย อายุการเกษียณราชการที่จะถึงนี้ ส่งผลให้การดำเนินชีวิตในบั้นปลายให้มีความสุขกับลูกหลาน และอยู่เป็นมิ่งขวัญของ ชาวบ้านบุวิทยาสรรค์เป็นกำลังใจให้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเจริญรอยตาม การจัดการเรียนรู้ที่ดี การดูแลนักเรียนที่ดีให้กับโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์สืบไปขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูทั้งสองท่านนะคะ คุณครูของหนูค่ะ ก็สำหรับหนูนะคะ ได้มีโอกาสนะคะมาเป็นลูกศิษย์ที่บ้านบุวิทยาสรรค์ตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เข้ามหนึ่งที่นี่ สมัยนั้นก็ปั่นจักรยานมาเรียนนะคะ คุณครูก็มากับเพื่อนๆ ก็ถือว่าตอนนั้นเป็นความประทับใจกับโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์นะคะ ของเราไม่ว่าจะเป็นกับคุณครู สนธยาบานสูงนะคะ คุณครูผู้สอนวิชาคณิตคณิตศาสตร์นะคะ ก็ มันคือความประทับใจตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ว่าคุณครูผู้ซึ่งเป็นผู้ที่บ่มเพาะวิชานะคะ ให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคุณครูประมวลนาคนัทนะคะ คุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทั้งสองท่านที่มอบทั้งความรู้ มอบทั้งวิชานะคะ ให้กับลูกศิษย์คนนี้จนได้มี การงานนะคะ ได้รับราชการมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทั้งสองท่านค่ะ ในโอกาสที่คุณครูเกษียณอายุราชการนะคะ หนูก็ขอให้คุณครูทั้งสองท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพล่มไทรให้กับน้องๆแบบนี้ตลอดไปเช่นเดิมนะคะ ขอให้คุณครูมีแต่ความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครูสนธยาก็เป็น เป็นเหมือนลูกพี่ผมคนหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ผมมาฝึกสอนเมื่อปีสามสี่ ท่านก็ทำเป็นหน้าที่เออทำหน้าที่เป็นครูพี่เลี้ยง นะครับ ก็เป็น ผู้แนะนำในการทำงานหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานการสอน งานพิเศษงานอะไร เยอะแยะเลย นะครับก็ เป็นครูที่ มี มีความสามารถรอบด้าน ก็ อยากจะ ให้ท่าน มีสุขภาพ แข็งแรงนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ ท่าน ท่านไพฑูรย์นะครับตั้งแต่ท่านไพฑูรย์ก็ เป็นสามีของท่าน สนธยา ครับก็ ท่านก็เป็นพี่เลี้ยงช่วยดูแลช่วย แนะนำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็ ให้มี สุขภาพแข็งแรงกันทั้งคู่ นะครับ อยู่ดูแลกันไปดูแลลูกหลานกันต่อไป นะครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจในการทำงานร่วมกับคุณครูประมวลนาคนัทนะคะก็คือ จำได้เลยว่าครั้งแรกที่มาบรรจุที่นี่นะคะตอนนั้นไม่มีทีวีดูคุณครูประมวลพาไปซื้อที่โคราชอันนี้คือเป็นความจดจำอันดับแรกของชีวิตที่ได้รู้จักกับคุณครูประมวลเลยค่ะ แล้วก็พอได้ร่วมทำงานกันมาก็ รู้สึกว่าครูประมวลมีน้ำใจ ถึงไหนถึงกัน ก็ดูแลน้องๆในระดับที่ดีมากค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่ประมวลมีความสุข หลังจากการเกษียณอายุราชการ แล้วก็รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์นะคะ
ความประทับใจที่ได้ทำงานร่วมกันกับคุณครูสนธยานะคะ คุณครูสนธยาจะเป็นคนที่มีความสุภาพเรียบร้อย ตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็ตั้งใจสอนมากค่ะสำหรับนักเรียนทุกคนที่ได้เรียนกับคุณครูสนธยาก็จะมีความรู้สึกประทับใจเช่นเดียวกันนะคะ คุณครูจะสอนเต็มที่เต็มเวลาค่ะ แล้วก็หลังจากเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ก็อยากฝากให้คุณครูสนธยาได้ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์นะคะ
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าของบ้านบุวิทยาสรรค์ รุ่นน้องของอาจารย์แม่ประมวล ที่ท่านจะเกษียณ นะครับ ก็ ท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่อบรมดูแลตั้งแต่ผมสมัยเรียนอยู่ที่นี่เป็นศิษย์เก่าของอาจารย์แม่เขา แต่อาจารย์แม่จะโหดบ้าง นะครับ แล้วก็บางครั้งแกก็ตี ด้วยความรัก นะครับ แล้วก็จะสอนตลอดนะครับ ให้เป็นคนดีแล้วก็สอนผมสอนผมด้วยนั่นแหละสอนให้เป็นคนดีแล้วก็สอนลูกศิษย์ด้วยอะไรด้วย ครับก็ขอให้คุณแม่อาจารย์ประมวล ดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยครับ ขอบคุณครับอาจารย์แม่
ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับครูฉลมติประโคนนะครับ จากกลุ่มสาระศิลปะนะครับ วันนี้ก็ ก็จะ เหมือนกับ พี่สาวคนหนึ่งนะครับ ก็กำลังจะ ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็คือเกษียณนั่นเองครับ ก็ รู้สึกเศร้านะครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมก็ จะเป็นคนที่ปรึกษานะครับพี่สนบ่อยที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องตามงานโน่นนี่นั่นคำสั่งต่างๆครับ ก็จะโทรถามตลอดนะครับ วันนี้ นะครับ ก็ ขอให้พี่สนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ หลังชีวิตเกษียณนะครับ เลี้ยงน้องแมวปลูกผักนะครับ เอ่อเลี้ยงน้องหมาอยู่บ้านนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเล็กของครูมวลนะคะ ตั้งแต่เป็นลูกศิษย์นะคะ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้รับคำอบรมสั่งสอน ได้ตัวอย่างในการใช้ชีวิต ได้คำแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ยิ่งได้มีโอกาสมาเป็นผู้ร่วมงานนะคะทำงานฝ่ายเดียวกัน เจอหน้าคุณครูทุกวัน ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องการสอน การทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตหลายอย่าง คือ ยิ่งยิ่งอยู่นานคือคิดถึงนะคะ ใจหายด้วย จากที่เคย ทำงานและเจอหน้ากันทุกวัน ต่อจากนี้ก็อาจจะเจอกันน้อยลงนะคะแต่ความคิดถึงก็ยังมากขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ขอ อวยพรให้คุณครูนะคะมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณได้มีโอกาส ใช้ชีวิตเต็มที่ในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบได้มีเวลาทำในสิ่งที่ อยากจะทำแต่ว่าช่วงที่ยังทำงานอยู่อาจจะมีเวลาน้อยแต่ว่าคุณครูก็ได้ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเต็มที่แล้วทั้งที่เป็นคุณครู คืออยากจะบอกว่าคุณครูมวลสอนดีมาก คือเห็นคุณครูอะทุ่มเทในการทำงานทุ่มเทในการสอนเตรียมใบงานเตรียมการสอนดีมากจนรู้สึกว่า ตัวหนูเองอะ คืออยากจะ อยากจะทำเหมือนที่คุณครูทำแต่ว่าบางทีทำไม่ได้แต่ยะแต่ว่าจะยึดเป็นตัวอย่างในการทำงานนะคะแล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ย ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีความสุขแล้วก็มีเรื่องราวดีๆในชีวิตหลังเกษียณ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะคิดถึงนะคะ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที